สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเราเล่นเกมกันมาหลายเกมแล้วอีกสักเกมไหม
ใช่ จัดไป
นะครับช่วงนี้คนไม่มีอะไรดูมาจัดมาจนทานตูนอธิบายกฎกติกามารยาท
เกมนี้คือเราจะเอานักเตะสองคน มาผสมใบหน้ากัน กลายเป็นคนคนเดียว
อื
เหมือนกับเป็นพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์รวมมารวมร่างกันและกลายเป็นเด็กหนึ่งคน
ม
ต้องทายครับว่า
ใครรวมกับใคร
หน้า สองคนนี้ใครรวมกับใครต้องถูกทั้งสองหน้าด้วยนะ
อ่ะ
ถึงจะได้แต้ม
แต่ถ้าถูกอันหนึงก็จะบอกว่าถูกคนหนึง
ถูกต้องครับ
โอเคโอเค
มา เริ่มต้นที่คนแรกจากง่ายๆก่อน ห้า
ง่าย
สี่สามสองไปครับ
อื้อหือไอ้เหี้ยไอ้เขานี่ใครวะ
ๆอืม
เฮ้ยตอบ
พี่ไอครับ
อองตวนกริสมันกับโอลิเวียชิลู
ถูกหนึ่งหน้าครับ
อันผมอะ
พี่เบนครับ
คนหลังคือเมสซี่ครับ
กับใครอ่ะพี่ต้องตอบสองสอง
กับกรีซมันครับกับกรีซมันครับรวมกัน
ถูกต้องนะครับ
เพราะว่าเคราคือเมสซี่ทรงผมเมสซี่แล้วหน้าคือกรีซมันครับ
ไอ้เหี้ย
ถือว่าสุดยอดอยู่
ส่วนพี่เบนซ์เลย
พี่เบนซ์ออกนำไปก่อน ข้อต่อไปครับสามสองหนึ่ง
ตอบครับ
ตอบ
ผมได้ยินเสียง <laughs> พี่ไอซ์ก่อนอ่ะ
โดกับมาราโดน่า
ถูกหนึ่งหน้าครับ
อ่ะตอบใหม่รู้แล้ว
ครับ
โดกับอัลเวสถูก
ผิดสองหน้าเลยด้วย
อ้าวเมื่อกี้ถูกหนึ่งหน้าพี่ตอบโดอ่ะอ๋อแปลมาราโดน่าถูกเฮียเฮียนี่ใครวะ
ตอบครับ
ครับ
มาราโดน่ากับอเล็กซิสครับ
ผิดครับเอาคำใบ้ไหม
คำใบ้
คำใบ้นะครับ
ไม่เอาคำใบ้มาราโดน่านะ
อีกหนึ่งคน เคยเล่นกับ ซีเรียอาเหมือนกันครับ
ตอบครับ
อ้าวพี่เบนซ์ก่อน
เควินปรินซ์บัวเต็งกับมาราโดน่าครับ
ถูกหนึ่งหน้าครับ
มาราโดน่ากับมิเชลพาตินี
ถูกหนึ่งหน้าครับ ยังไม่ถูกสองหน้านะครับ
เคยเล่นรากาโชใช่ไหม
ใช่ ยกมือแล้วนะอ่ะ
อาร์ตูโรวีดาลกับมาราโดน่าครับ
ถูกหนึ่งหน้า
อ่ะใบ้ต่อ
คำใบ้ก็คือณเวลานี้ เขาย้ายไปอยู่
อ๋อ
ลีกเอิง
เราเคยครับ
พี่เบนก่อน
อีคาร์ดี้กับมาราโดน่าครับ
ถูกต้องนะครั
ไอ้เฮีย
บโอ้ยเป็นอีคาร์ดี้ตอนสมัยวัยรุ่นนะครับผม
ใช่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 
อือหือ ผมพลาดไหนรู้ไหม คอเสื้อมันคือซามโดเรียเว้ยแต่ผมมองเป็นทีมชาติฝรั่งเศส
อืม อ๋อ
นะมันลายเหมือนทีมธงชาติฝรั่งเศสปะล่ะ
พี่เบนซ์นำไป2-0นะครับพี่ไอซ์ต้องรีบตีคืนนะครับผม
เชี่ยยากว่ะ
ไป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 
ข้อแรกอุตส่าห์ตอบถูกก่อนนะหน้าหนึ่งด้วยการเป็นช่วยเขาอีก
สาม สองหนึ่งไป
ตอบ
อ้าวครับ
มาต้ากับฟาบินโญ
ถูกหนึ่งหน้าครับ
เฮ้ยตอบมาต้ากับอาเลกี
ถูกหนึ่งหน้าครับ
ตอบครับ มาต้ากับเวนเกอร์ครับ
ก็ถูกหนึ่งหน้าอยู่ดีครับ
อ่ะใบ
ใบก็คืออยู่ทีมเดียวกันครับผม
เฮ้ยตอบมาต้ากับโซชา
ก็ถูกแค่หนึ่งหน้าอยู่ดี
ถูกแล้วรู้แล้วครับเดวิดมอยส์กับมาต้าครับ
ก็ถูกแค่หนึ่งหน้าอยู่ดีครับผม
ใบต่อ
เฮ้ย
ใบเลยเหรอ
อืมก็ผิดสองคนแล้ว
เล่นร่วมกันด้วยครับ
มาต้ากับ ลิงการ์ด
ก็ถูกแค่หนึ่งหน้าอยู่ดีครับ
ตอบไหม มาต้าเปเรล่า
อ่ะ หนึ่งหน้าอยู่ดีครับ
พี่เบนตอบเราจะได้คำใบ้สุดท้าย
มันมี
ไอ้ที่ยิ้มนี่ใครวะ
เอาคำใบ้ไหม
คำใบ้เลยก็ได้พี่เบนสละสิทธิ์การตอบ
เออเออเออ
เราต้องกลับมายกมือแย่งกัน
คนที่เหลืออยู่เนี่ย เป็นความหวังของทีม
คนเนี้ยนะ
ในอนาคตเลยใช่
อ่ะตอบ
ตอบ
พี่เบนก่อนเมื่อกี้ใช่ไหม
มาต้ากรีนวูดแล้วกันนะ
ผิดแต่เกือบละใกล้แล้วนะ
มาต้าแรชฟอร์ด
ผิดอยู่ดีครับ
เฮ้ยรู้แล้วมาต้าบูโน่
อ่ะ ก็ถูกแค่หนึ่งหน้าอยู่ดีครับ
ไอ้เหี้ย
อ้าวอ้าว
จะหมกพี่เบนเราตอบแล้วจะได้
มาต้ากับแบ็คโทมิเน่
หนึ่งหน้าอยู่ดีครับผม
อะไรวะ
โมคา แล้วตอบเยอะไปแล้ว เฉลย
เจมส์ครับผม
แดเนียลเจมส์เหรอ
ถูกต้องครับ
ไอ้เหี้ยแล้วตามันเบี้ยวจมูกเบี้ยวมีรอยตีนกาให้ติดหมดเลย
โอ้ยอมยอม
ยังไง ไม่หมูนะครับบอกก่อนเกมนี้ไม่มีใครได้ไปนะครับ
เอาวะอย่างน้อยก็ นำอยู่เว้ย
อืม
คนนี้ผมบอกเลยว่าหน้าเนียนกริบดูกันให้ดี3 2 1
โอ้ย มันกลายเป็นคนใหม่ไปแล้วอ่ะ
เนี่ย รู้อ่ะยกตอบก็ได้
อืม
ครับ
ลูกากูกับเซดอฟ
ถูกหนึ่งหน้า
มันลูกากูคนหนึ่งแล้วแหละอีกคนหนึ่งนี่ใครวะมันผสมกันเป็นหน้าคนใหม่ไปแล้วอ่ะ
ใช่
ขอคำใบ้เลย ตอบไม่ได้
พี่ยกเลิกกันนะสิทธิ์
อ่า
เคยเล่นอยู่สโมสรเดียวกัน
เกี้ยอะไรวะเนี่ย
นี่มันประสานกันเป็นหน้าใหม่อ่ะ
โอ้โห
แล้วผิวขาวผิวดำก็ไม่รู้นะเพราะประสานรวมกันหน้าลูกากูไปแล้ว
ไม่รู้ เออ
ใช่ไหม
ผมใบ้ให้ เป็นคนผิวสีทั้งคู่ ทั้งคู่เลย
ตอบลูกากูเอริกบายี่
ครับ หนึ่งหน้าเท่านั้นครับ
ต่อครับ
อ๋อ
กันลาส กับลูกากู
ถูกหนึ่งหน้าครับ
ลูกากู กับ เควินเดอะบรอย
ถูกหนึ่งหน้าครับ
ไม่ใช่ผิวสีทั้งคู่นี่หว่า
เป็นผิวสีเป็นตำนานเชลซี โมคะผมนะใคร
เออต้องโมคาแล้วตอบผิดหมดแล้ว
โอเคโอเคได้ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยากเฉลยเลย
ใช่เดี๋ยวผมไปขึ้น
เฉลยเลยใคร
เฉลยก็คือ ลูกากูกับดร็อกบาร์นั่นเองนะครับผม
มันเอาทรงไหนไปด็อกบาร์วะ
เป็นดร็อกบาร์ตอนหัวโล้น
เออแต่ปาก อ๋อ
เออประสาน
ที่หัวโล้นนี่ไม่ใช่หัวโล้นของลูกากูนะเป็นหัวโล้นของดร็อกบาร์
เป็นตอนที่ไปเล่นในอเมริกา
ใช่
แม่งประสานล่างกันเฉย มาตอบมา
อันนี้ก็เนียนเฟี้ยวเลยคนนี้บอกให้3 2 1
คนนึงอะรู้แล้วอีกคนนี่ใครวะ
ตอบครับ
ครับ
บ็อกบาร์กับไบยี่ครับ
ถูกต้องนะครั
ไอ้
บ
เคราเป็นของไบ้ยี่
เหี้ยเอ ย ตอบยังตอบไม่ได้สักข้อเลย
เคราเป็นของไบยี่แล้วก็หน้าบ็อกบาร์
<laughs> พี่เบนเนี่ยเรียกว่า มีแววกับการถ่ายหน้าคนมากเลยนะครับผม 2 อาทิตย์แล้วนะครับผมที่เขา
ไง ครับผม
มาข้อต่อไปอันนี้ง่าย3 2 1
ตอบ
พี่ไรครับ
โดกับเมสซี่
ถูกหนึ่งหน้าครับ
แป๊บหนึ่งนะ
เอาให้ตอบแล้วรู้แล้วพี่เบนซ์ตอบก่อนแล้ว
สลับติดตอบเลย
โดเบคแฮม
ถูกต้องนะครับเอาละครับในการตีตื้นขึ้นมานะครับผม
ดูจากรอยยิ้มดูจากตาเนี่ยเบคแฮมเลยแต่หน้านี่โด
เออว่ะใช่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 
แต่เจอกระพุ้งแก้มหลอกไงถ้าปิดกระพุ้งแก้มไปอะดูตาดูรอยยิ้มเนี่ย เบคแฮมเลย
คนนี้ ผมบอกเลยว่ายากและเนียนมาก คนต่อไปนะครับ ผสมผสานกันได้เปลี่ยนเป็นคนใหม่เลยเนียนเลยไม่แพ้ลูกากูเลย
โอ้ เยี่ยม
3 2 1
โอ้ยเฮีย
ตอบครับ
ครับ
บาเลนเซียกองเต้ครับ
ถูกหนึ่งหน้าครับ
วาเลนเซียกับมักซิยาล
ผิดครับ
อืม
อืม อืม
พี่จะตอบเปล่า
อ่ะตอบดูก่อนก็ได้ กองเต้กับแอนเดอร์สันอ่ะ
กองเต้ อ่ะเอาพี่จะตอบอ่ะ
อ้าวใคร
อ่ะกองเต้แอนเดอร์สัน
ถูกหนึ่งหน้าครับ
กองเต้กับแรดฟอร์ด
ถูกหนึ่งหน้า
ไม่ใช่แรดฟอร์ดเหรอวะ
คำใบ้ไหม
จำได้เลย
อีกหนึ่งคนที่ไม่ใช่คองเต้ มีอาวุธหลักเป็นความเร็ว ขึ้นชื่อเขาเลยล่ะ
อดามาเตาเล่กองเต้
ถูกหนึ่งหน้าครับ อ้าวติ๊กต็อกติ๊ก
ยอมต้องคำใบ้เพิ่ม
ทั้งสองคนอยู่สโมสรที่อยู่ในลอนดอนเหมือนกันณเวลานี้
ตอบ
ครับ
กองเต้โอบาเมยอง
ถูกต้องนะครับมาแล้วครับผมมาแล้ว
คิดไว้อยู่แล้วแต่รอคำใบ้
คือตรงขีดตาเนี่ยโอบาเมยองแน่นอนอ่ะไอ้ตรงที่เป็นขีดอ่ะ
อ่ะต่อ
3 2 1
เชี่ยคุ้น
ตอบ
ครับ
เอดู กับใครวะไม่รู้อ่ะ
ผิด
หมดเลย
ไม่มีเลย
พี่เบนซ์
ฟานนิสเตอร์รอยกับปีแลส
ถูกหนึ่งหน้าครับ เดาปีแรกถูกนี่ถือว่าเก่งอะนะ
พี่แล้วใช่แล้ว
ไม่ รู้อยู่แล้วว่าปีแลส
อีกหนึ่งคนครับ ติ๊กตักติ๊กตักอ่ะผมใบ้ให้
อยากใบ้เลย
อีกคนนึงอ่ะ ก็อยู่สโมสรเดียวกับปีแรสครับ
ปีแลสกับไอ้เหี้ยไอ้หัวโล้นนี่ใครวะ skinhead อาร์เซนอลมีใครบ้างวะ ปีแลสกับลุงเบิร์กเหรอไม่น่าใช่ด้วย
ปีแลส กับ ตอบมั่วนะ กับ เบอร์แคมป์ไม่ใช่มั่วเลย
ถูกหนึ่งหน้าครับ
อ่ะคำใบ้
คำใบ้คือ อีกหนึ่งคน คนละรุ่นกับปีแรสครับ
โอ้โห
เป็นรุ่นน้อง รุ่นน้องปีแรสยังเล่นอยู่ปัจจุบัน
ตอบเลยแล้วกัน ตอบเลยเบเยรินกับปีแลส
ถูกต้องนะครับเฮกเตอร์เบเยรินนะครับ
อ๋อไอ้เหี้ย
ตาเป็นเบเยรินแต่ว่าหน้าคือปีแลสตอนที่มาเป็นสตาฟให้อะจะเป็นใส่เสื้อตัวนี้แต่ว่าผมมันจะเป็น
ผม
skinhead แล้ว
พี่ไอซ์เอาหน่อย
ข้อสุดท้ายแล้วเหรอ
ยังมี20หน้า
เอามาหน้าต่อไป
3 2 1
อืมชัดเลย อีกคนนี่ใครวะ
นั่นน่ะดิ
ตอบ
ครับ
เมสซี่กับเอริกคันโตนา
ผิดครับแต่ถูกหนึ่งหน้านะ
งั้นถูกอยู่แล้วเปล่าวะ <laughs> หนึ่งอะ
พี่เบนซ์มา
เมสซี่กับโอซิลครับ
ถูกหนึ่งหน้าครับ
ขอคำใบ้
อีกหนึ่งคนเป็นไอดอลของเมสซี่ครับที่เมสซี่เคยบอก
ตอบครับ
ตอบ
พี่เบนซ์ก่อน
ไอม่ากับเมสซี่ครับ
สวัสดีครับ ก็ขอข้ามเวลาแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ของผมเองนะครับ ชื่อว่า Cosmo นะครับ ช่วยลดน้ำหนักได้นะครับ แต่ก่อนผมน้ำหนักเป็น100โลนะครับ ลงมาได้ก็เพราะ Cosmo เนี่ยแหละ ถ้าใครอยากลองทานนะครับ ก็ลองทานได้นะครับ ก่อนอาหาร 15 นาทีนะครับ วันละ 1-2 เม็ดนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ก็ติดต่อที่ลิงก์ด้านล่างหรือว่า @IG หรือ Facebook ไปได้ที่ cosmo_healthy นะครับ
ขอคำใบ้
อีกหนึ่งคนเป็นไอดอลของเมสซี่ครับที่เมสซี่เคยบอก
ตอบครับ
ตอบ
พี่เบนก่อน
ไอม่ากับเมสซี่ครับ
ถูกต้องนะคร
โอ้แม่งคำใบ้มา
ับ พาโบรไอมา ยอด
ยกไม่ทัน
คนต่อไปผมว่าไม่ยากไม่ง่ายพวกพี่น่าจะแย่งกันตอบได้ สามสองหนึ่ง
เฮีย
ตอบครับ
ครับพี่เบน
คริสมันกับโอลิเวอร์คาร์นครับ
ถูกหนึ่งหน้าครับ
อีกคนหนึ่งนี่ใครวะ ตอบ
ครับ
คริสมันกับมูรินโญ่
ถูกหนึ่งหน้าครับ
คำใบ้คำใบ้
คำใบ้คืออีกหนึ่งคนเคยเล่นให้แมนยู
อ๋อตอบเลย
ครับ
อองตวนกริสมันกับฮวนเซบาสเตียนเวลอน
ถูกต้องนะครับ
โครงหน้าเวลอนโครงผมคิดมัน เอ้ยหน้าเวลอนแต่ตรงผมคิดมัน
คนต่อไปครับ สามสองหนึ่งโก
เขี่ยภาพไม่ค่อยชัดด้วย
พี่เอาเลยก่อนเลย
อย่างนั้นตอบเลยนะ
ครับ
ชไนเดอร์กับอีโกอิน
ถูกหนึ่งหน้าครับ
ตอบ
ครับ
อันเดรกีกับอิกัวอิน
ถูกหนึ่งหน้า
พี่
เตเวสกับอีโกอิน
ถูกหนึ่งหน้าครับ
คำใบ้เลย
เป็นกองหน้าตัวจบสกอร์ พี่เบนครับ
อีกัวอินกับเครสโป
ก็ถูกแค่หนึ่งหน้า
กองหน้าตัวจบสกอร์ มันไม่ใช่เคสโปเคสโปมันไม่หน้าตาอย่างนี้
อ๋อ ตอบได้ปะ
ตอบได้
ได้ครับ
ซาลาตันอิบราฮิโมวิช
นึกว่า
ก็ถูกแค่หนึ่งหน้าครับ
เอ้าถึงแม้อีโกอินกับซาลาตันก็ผิดเหรอ
ใบต่อใบต่อ
ก็สลาตันผิดไง
อ๋อ
ใบต่อ คำใบ้สุดท้ายแล้ว
ใบสุดท้ายเลยนะ เป็นเด็กอายุเพิ่ง24 ปีเป็นดาวรุ่งที่หลายคนจับตามองอยู่แต่ตอนนี้ฟอร์ม drop
ตอบอีโกอินกับพาติกคูโตเน่
ครับ ก็ถูกแค่หนึ่งหน้าครับ
เฮียใครวะ อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วพี่จะตอบอ่ะไม่ตอบไม่ตอบนะอีกวินคริสตอฟเปียเทค
ถูกต้องนะครับไล่ขึ้นมานะครับ
อ๋อหน้าเปียเทคนี่เองแต่มันโครงหน้ามันเปลี่ยนไว้เลยดูไม่ออกแต่ตาเนี่ยเปียเทคเลย มาเข้าต่อไป
ข้อต่อไปนะครับ สามสองหนึ่ง
เชี่ย อะไรวะเนี่ย
ตอบก่อนไหม
พี่เว้นตอบก่อนเลย
อืม
ยกให้
ไม่รู้อะตอบมาก่อนไม่แน่ใจ
ตอบไปมั่วๆกันเลย เผื่อมีหลุดออกมาหน้าหนึ่งไหนจะได้ตอบได้
ตอตติ
กับ
กับตัดเดย์ <laughs> มั่วไม่รู้
ผิดนะครับ
ขอคำใบ้เลย
อ๋อไม่เลยเหรอ
เออ
โอ้โห
เฮ้ยมันต้องตอบก่อนดิไปถึงหอคำใบ้ได้เนี่ยต้องตอบก่อน <laughs> ต้องตอบไปก่อน
ลองสุ่มๆมาก่อน
ซานิโอโลกับ บาติสตูต้า
ถูกหนึ่งหน้า
งั้นตอบเลยครับ
เอาแล้ว
ซานิโอโลพยานิต
ถูกต้องนะครับ
ไอ้เฮียใส่แล้วกูใส่แล้วตอบบอกรู้แล้วเพียนิดอันนึงเพียนิดเสื้อโรม่าจะรอให้หลุดมาอีกอันนึงลองตอบซานิโอโลไปว่าถูกเปล่าแล้วรอคำใบ้จะตอบไอ้เฮีย
พี่รอให้ตอบ เนี่ย คือรู้คนนี้แต่แกล้งไม่ตอบวันแรกไงอันนี้เขาก็เป็นเรียกว่าเป็นทริคนะครับอันนี้
เฮียนึกว่าพี่เบนไม่รู้เพียนิดเสื้อโรม่าน่ะหลอกอยู่
รู้อยู่แล้ว
มาถือว่าเข้มข้นนะเข้มข้น
เฮีย
หลอกหลอก
นะ
เสียเหลี่ยม
อันนี้ว่าหลอก
หนึ่งสองสาม
เนี่ยชัดเลยคนหนึ่ง ตอบ
ครับ
บาติสตูต้ากับตอตติ
ถูกหนึ่งหน้าครับ
งั้นตอบเลยครับ
ครับ
บาติสตูต้ากับปีเตอร์คลาวส์
ถูกหนึ่งหน้าครับ
คำใบ้มา
อีกคนเป็นตำนานของยักษ์ใหญ่สเปนครับ
อ่ะตอบครับ โรนัลด์คูมันกับบาติสตูต้า
ก็ถูกหนึ่งหน้า
ตาแบบนี้มันใครวะ
เออ
ขอคำใบ้เลยนึกไม่ออก
เป็นตำนานเรอัลมาดริดครับผม
ตอบ
ครับ
ลาอู กับบาติส
ถูกหนึ่งหน้าครับ
พี่
แบรนด์ชูสเตอร์กับบาติสตูต้า
ถูกหนึ่งหน้า
ใบต่อ
<laughs> คนคนนี้ครับ
อ๋อ
อยู่ตำแหน่ง position midfielder
ตอบครับ ตอบครับกูตีกับบาติสตูต้าครับ
ถูกต้องนะครับ
ไอ้เหี้ยเออว่ะ
เพราะว่าผมตรงๆมามันคือกูตี
เออภาษาหน้าเลยนะว่ะ
ถือว่าสุดยอดมากนะครับพี่เบนซ์กับเกมทายหน้าเนี่ย
มาต่อต่อต่อ
อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายมากผมบอกเลย สามสองหนึ่ง
อื้อหือ ไอ้ที่นี่มันหน้าใครวะ
ตอบครับ
ตอบ
พี่เบนซ์ก่อน
วาร์ดี้กับอองลี
ถูกหนึ่งหน้าครับ
กรีนวูดกับอองลี
ถูกหนึ่งหน้า
ตอบครับ
ครับ
เวล่ากับอองลีครับ
ถูกหนึ่งหน้า
บาย
อาร์เซนอล ทั้งคู่
เปเป้อองลี
ถูกหนึ่งหน้า
ตอบครับ
ครับ
โอซิลกับอองลีครับ
ถูกหนึ่งหน้า
ใบต่อ
แต่อีกคนที่ไม่ใช่อองลีเป็นแค่อดีตอาร์เซนอลตอนนี้
อ๋อรู้แล้วครับ มาร์ตินคีโอนกับอองลีครับ
ถูกหนึ่งหน้า
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ
ยังเล่นอยู่ไหม
ไม่เล่น
ยังเล่นอยู่ครับ
ฮะยังเล่นอยู่ด้วยเหรอ
อีกคนหนึ่งยังเล่นอยู่
ฟานเพอร์ซี่กับอองลี
ถูกหนึ่งหน้าครับ
ไม่เล่นแล้วฟันเบอร์ซี่อ่ะ
ต้องใบแล้ว
อันนี้ใบ้แล้วต้องรู้แน่นอนแย่งต้องแย่งกันเลยนะ
เออใบสุดท้ายเลย
เคยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นตัวตายตัวแทนอองลีครับ พี่อสูร
ไม่รู้ดิ
ยกไปก่อน
เออยกไว้ก่อนตัวตายตัวแทนอองลีเลยใช่ไหม
มา เคยขึ้นชื่อว่าเนี่ยแหละคือตัวตายตัวแทน
อ๋อ รู้แล้วอองลีกับอาเดบายอ
ถูกหนึ่งหน้าครับ
ไอ้เหี้ยผิดแล้ววะ แล้วพี่สุดท้ายแล้วถ้าไม่ได้
เฮ้ย
เนี่ยแหละคือนิวอองลีเลยตอนมานี่คนเขาบอกเนี่ยนิวอองลี
โมคะ พี่ตอบซ้ำได้ไหม
ได้
อองลีเวลเบก
ถูกหนึ่งหน้าครับ
โอ้พอละโมคะแล้วถ้า ตอบไม่ได้ตอบไม่ได้แล้ว
พี่เบนซ์เร็วไม่เก็บคะแนนหน่อยเหรอ
ยังเล่นอยู่ด้วยเหรอ
ยังเล่นอยู่
ก็เป็นอองลี กับใครไม่รู้มั่วซั่วไปก็ นิวอองลีเหรอฟานเพอร์ซี่ตอบไปแล้ว ไม่รู้นึกไม่ออก
นิวอองลีเท้าขวาคือเขาอ่ะ อันนี้คือใบ้สุดเลยนะ สรีระเนี่ย แทบจะฝาแฝดกัน ต่างกันแค่ตัวเตี้ย
นึกไม่ออกอ่ะอยู่อาร์เซนอลเหมือนกันเหรอ
ใช่ ตอนมาอาร์นอนเนี่ยนิวอองลี ทรงผมรูปร่างผิวเผลออะไรเหมือนอองลีหมดเลยต่างกันแค่ตัวเตี้ยกับอองลีแค่นั้นน่ะ
ตอนนี้อยู่อาร์เซนอลอยู่ปะ
ไม่อยู่แล้ว
อยู่ในพรีเมียร์ปะ
อยู่ เร็วๆนี่ใบขนาดนี้เลยนะ ติ๊กตอกเร็วให้ตอบอีกคนละครั้ง
อ่ะตอบมั่วๆไป
ครับ ตั้งใจคิดดีๆ
โอ้โห
มันง่ายจริง
พี่ก่อนเลย
เออไม่รู้ตอบเลยยอมเลยว่าทีโอวอลคอตกับอองลีอะ
ถูกต้องนะครับ
ไอ้เหี้ย
เอ้าใช่เหรอ
ใช่
วอลคอร์ดเหรอวะ
เป็นทีโอวอลคอตนะครับผมเป็นรูปสมัยอองลี
กูมั่วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตาก็ไม่เหมือนจมูกมันรวมกันเป็นแบบดั้งแมปอีกดั้งแบบ
ตาจมูกปากคือของวอลคอตครับ อ่า
ไม่มันยากเพราะอะไรวะเพราะหน้าโครงหน้าองลีวอลคอตไม่เหมือนกันจมูกมันเลยมารวมมันเลยโดนบี้ลงมามองยากเลย
มา คนต่อไปเนี่ยง่ายชัดเจนสามสองหนึ่ง
<laughs> รู้คนหนึ่งแล้ว ตอบ
ครับ
อิเนียสตากับ กริสมัน
ถูกหนึ่งหน้าครับ
ตอบ
ครับ
อิเนียสตามัสเคราโน
ถูกต้องนะครับ
เออว่ะ
เอาเอาตีขึ้นตีขึ้น
อืม โอ้โห
นักบอลทั้งคู่นะครับนักบอลทั้งคู่
เหี้ย แล้วแก้ผ้าใส่สร้อย
ตอบครับ
ครับ
ใครวะ
ฮักกับฟานไดครับ
ถูกหนึ่งหน้า
ตอบครับ
ครับ
อาเดียโนกับฟานไดครับ
ถูกต้องนะครับ
ถูกต้องครับเพราะใส่ทองมาอย่างเงี้ยอาเดียโนหลังๆนี่เป็นอันธพาลอยู่บราซิลแล้วครับแล้วก็ฟานไดเป็นหน้าของเขาและอาเดียโนมีรอยจี้คิ้วด้วยครับ
อืม
อื้อหือพี่เบนนี่ชัดเจนนะครับผม มา คนนี้เข้าขั้นระดับยากเกือบสุดแต่ยังไม่สุดนะ สาม สอง หนึ่ง
เอมิเนมเหรอวะหน้าตา เหมือนเอมิเนมมารวมกับใครละ
ถามให้เนี่ยนักบอลใช่ไหม
นักบอลนักบอล
พี่ตอบเลยนึกไม่ออกเลยวะ
อืม
โอซิลเหรอวะ
คีเฟนเพียนา กับอารอนเลนนอน
ผิดทั้งสอง
เออเมซุตโอซิลกับเอมิเนม
กับ ไม่ใช่ผิด
ผิดผิดหมดเลยเหรอ
คนหนึ่งบราซิลคนหนึ่งเบลเยียมยังเล่นอยู่ทั้งคู่
รู้แล้วคนหนึ่งอีกคนเนี่ยใครวะ พี่ตอบ
เตเลมอง คอมพานีเออไม่ใช่ดีกว่าก็ไปเยี่ยมคู่ไม่รู้มั่วไม่ถูก
ตอบไม่ได้เหรอ
ตอบไปแล้วตอบไปแล้วครับ
ตอบ
ผิดเลยครับ
ฟาบินโยฟาบินโยกับ
ใคร อีกคน
เป็นอะไรนี่
ตัวอะไรนี่อ๋อผิดทั้งคู่ครับ
ใบต่อ ยากจัดเลย
เป็นกองหน้าอยู่ในพรีเมียร์ลีกเป็นกองกลางอยู่บุนเดสลีกา
ตอบแล้วครับ
ครับ
ซานโช กับริชาร์ลิซอน
ถูกหนึ่งหน้าครับ
เป็นอะไรกองหน้าอยู่ในบุนเดสนะอะไรนะ
กองหน้าพรีเมียร์ลีกกองกลางบุนเดส
อ๋อตอบแล้วครับ วิทเซลกับริชาร์ลิซอนครับ
ถูกต้องนะครับ
คือหน้าริชาร์ลิซอนแน่ๆแต่ทรงผมของวิทเซล
อืม
พี่เบนนี่เกมนี้
เอ้ยยาก
ไม่ยอมจริงๆ
อ่ะต่อ
3 2 1
วิลเลียนอะใครวะ
ตอบครับ
ครับ
ซาเน่กับวิลเลียนครับ
ถูกต้องนะครับโอ้โหถือว่าเฉียบ
ไอ้เฮียเพิ่งมาเห็นชาวเก้
เฉียบเลยตัวนี้
จริงๆอะพี่รู้ว่าซาเน่แต่พี่ไม่รู้วิลเลียน <laughs> พี่เลยเอาของไอ้มาตอบ
ไอ้เฮีย
เดี๋ยว เหลือ2ข้อสุดท้ายแล้วนะ
มามามา
พี่ไอซ์เนี่ยตามไม่ทันแล้วแต่เล่นเพื่อศักดิ์ศรีเล่นเพื่อความสนุก
มามามา เข้าสุดท้าย10คะแนนอะไรอย่างงี้เปล่า
3 2 1
ตอบครับ
ครับ
เนย์ม่าร์กับโรนัลดินโญ่ครับ
ถูกต้องครับ
เฮีย
อันนี้ง่ายเลยบอกให้
ไม่ทัน
อันนี้ก็ง่ายครับ น่าจะต้องรีบแย่งกันตอบเพื่อเอาคะแนน 3 2 1
อืม
อืม อืมตอบแล้วกันครับ
ครับ
วอลคอต กับ มาเน่ครับ
ถูกหนึ่งหน้าครับ
โอเคงั้นตอบครับ
ครับ
วอลคอตกับซาร่า
<laughs> ถูกต้องนะครับ
เนี่ยตอบไม่ทัน
คือ รู้อยู่แล้วว่ามาเน่ตอบมั่วเลยดูไอ้ไม่ตอบว่า เลยถามไปถึงถามทางถามวอลคอตเพราะว่าเสื้อมันเสื้อเอเวอร์ตันแล้วก็เป็นทรงผมวอลคอตที่ทำแบบทรงมหาไทยคือรู้อยู่แล้วว่าเป็นซาร่าแต่ว่าเดาว่าวอลคอตถูกไหมลองดู
ผมมีหนึ่งหน้า เป็นหน้าโจ๊กโจ๊ก เป็นหน้าโจ๊กขำๆ
จัดมา
3 2 1
เดี๋ยว
ตอบได้
เดี๋ยวล็อกกับฟันได้
ถูกต้องครับ
อ๋อ
เป็นการผสมที่ลงตัวมากครับท่าน
โอเค
โอ้แพ้เละเทะเลยนะครับเกมนี้ก็อยากให้เราทำเกมอะไรก็คอมเมนต์มานะครับแล้วก็ สนุกไหมเล่นตอบไปพร้อมกับเรานะครับคนดูตอบกันได้กี่คะแนนก็คอมเมนต์มานะครับจะได้รู้ว่า
เฮ้ยโคตรมันเลยนะ
มันยากขนาดไหนหรือเรากระจอกเอง <laughs> โอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ